หมอขอบอกก่อนนะว่าเทปเนี้ยหมอเน้นบอกน้องผู้หญิงเลย คือหมอไม่รู้หรอกว่าไอ้พวกผู้ชายมันคิดยังไงอะแต่ว่าถ้าเรามีความรัก แล้วมันทำให้โลกของเรามันยากขึ้นหรือมันแย่ขึ้น มันก็ไม่ควรเนาะคนที่จะมาเป็นความรักของเราอะควรจะเป็นคนที่มีปลายทางเดียวกับเรา
Dr. V Podcast.
ความรักที่ดีสำหรับคุณหมอคืออะไรคะ
ความรักที่ดีเหรอ จริงๆความรักอะมันมีหลายนิยามเนาะหมอมองว่าความรักที่ดีอะมันเปลี่ยนไปตามวัยวุฒิที่เรามี หมายความว่าสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยเราอายุสักมัธยม ความรักที่ดีของเราอะมันหน้าตาแบบนึงพอเราเริ่มโตขึ้นหน่อยสร้างเนื้อสร้างตัวมันอีกแบบนึงและเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวมันเป็นอีกแบบนึง อย่างตอนมัธยม ความรักที่ดีก็คงเป็นความรักที่แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเด็กที่จะมีแฟนตอนมัธยมหมอคิดว่าหนึ่งคือจะต้องไม่ toxic ต่อกันเพราะว่าวัยเด็กอะมันเป็นวัยที่ไม่ค่อยมีความเครียดอยู่แล้วแล้วการที่ถ้าเรามีความรักแล้วมันทำให้โลกของเรามันยากขึ้นหรือมันแย่ขึ้น มันก็ไม่ควรเนาะมันควรจะเป็น ความรักที่แบบทำให้เราอยากตื่นมาโรงเรียนทุกวันทำให้เราอยาก มีความสดใสมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เลยเพราะว่าหมอคิดว่าเด็กมัธยมอ่ะ เอาจริงส่วนน้อยมากที่จะคาดหวังว่าจะเติบโตคบหากันไปจนแต่งงานมีลูกมีเต้า หมอว่าความรักของมัธยมอ่ะได้แค่เนี้ยก็โอเคแล้วอาจจะแบบพากันเรียนหนังสือหรือว่าจริงๆอ่ะคือมันอาจจะอุดมคติมากไปที่จะต้องแบบถึงขั้นพากันเรียนหนังสือแต่ว่าเพียงแค่เราไม่พากันลงเหว อย่างน้อยในเชิงของจิตใจและอารมณ์ละกันเนาะเพราะว่าเด็กวัยรุ่นน่ะมันเป็นวัยที่ เราเข้าหาเพื่อนที่โรงเรียนมากกว่าแล้วยิ่งถ้ามีแฟนชีวิตเราจะขึ้นอยู่กับแฟนอ่ะมากกว่าคนที่บ้านอย่างแน่นอนด้วยวัยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเจอคนที่แบบ toxic กันเช่นวันๆก็เที่ยวแบบระแวงหึงหวงหรือหาเรื่องทะเลาะหรือตีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ work มันอาจจะทำให้ชีวิตเราโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์มากเกินไปมันควรจะเป็นธรรมชาติและสดใสตามวัยของเราพอเราโตขึ้นมาอีกหน่อยสมมติว่าอายุ20กว่าผ่านมาอีก10ปีช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ยากของการมีความสัมพันธ์จริงๆแล้วมันยากทุกช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านไม่ว่าจะเป็นช่วงมัธยมเข้า มหาลัยหรือว่ามหาลัยเข้าบริษัทเนาะคือเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันเริ่มเข้าชีวิตจริงละอายุ20กว่าๆเนี่ยเรามีความกดดันมากขึ้นในหลายๆทางไม่ว่าจะเริ่มออกจากบ้านมาใช้ชีวิตเองเริ่มหางานทำมีความรับผิดชอบมากขึ้นเจอสังคมใหม่ แล้วก็ต้องหมุนเงินให้ทันแต่ละเดือนด้วยเพราะฉะนั้นน่ะคนที่จะมาเป็นความรักของเราอ่ะควรจะเป็นคนที่มีปลายทางเดียวกับเราหมอขอบอกก่อนนะว่าเทปเนี้ยหมอเน้นบอกเด็กผู้หญิงน้องผู้หญิงเลยคือหมอไม่รู้หรอกว่าไอ้พวกผู้ชายมันคิดยังไงอะแต่ว่าเราก็โตมาในแบบก็กลุ่มผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ ให้คำแนะนำในเชิงนี้ได้ดีกว่าเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนชอบไปสิงอยู่ในกลุ่มแบบ อะไรนะระบาย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะระบาย
เรื่องความสัมพันธ์
กลุ่มที่ให้กำลังใจกันแบบอีหยังวะ <laughs> หรือว่ากลุ่มนั่งเล่นพ่อแม่ลูกหรือว่ากลุ่มอะไรพวกเนี้ย คือชอบไปอยู่ในกลุ่มครอบครัวและความรักประมาณนี้เนาะใน Facebook และเราพบว่าสิ่งหนึ่งที่ มันไม่ work เลยแล้วมันไม่เคย work เลยก็คือการที่น้องผู้หญิงมีแฟนในช่วงเนี่ย20กว่าๆที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ก็ยังงงๆชีวิตอยู่แล้วดันมีแฟนที่ไม่ได้เห็นภาพเดียวกับเรา คำว่าเห็นภาพเดียวกับเราเนี่ยเป็นยังไงหนึ่งคือเราต้องเคยคุยกับเขาอย่างจริงจังอะว่า10ปีข้างหน้าชีวิตเราสองคนจะเป็นยังไง การทำงานของเราเราจะทุ่มเทขนาดไหนอาจจะไม่ต้องพูดถึงการมีลูกหรือไม่มีด้วยซ้ำแต่ว่า คือนึกออกปะสมมุติว่ามีน้องผู้หญิงคนนึงตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินนู่นนี่เพื่ออยากซื้อบ้านกับมีผู้ชายที่วันๆเอาแต่เล่นเกมแล้วก็ไม่ได้นึกถึงการใช้เงินเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็คนละทางแล้วแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นมักจะหวังว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันก็โตแต่ว่า หนูคะพี่จะบอกว่าหนูอย่าหวังเลี้ยงลูกชายคนอื่นแล้วหวังว่ามันจะโตเพราะว่ามันจะไม่มีวันโตมนุษย์ผู้ชายมันเป็นเด็กตลอดกาลอะ ต่อให้มันจะอายุ20มันก็เป็นเด็กอายุ30มันก็เป็นเด็กเชื่อปะแล้วตอนที่อายุ40มันก็ยังเป็นเด็กมนุษย์เพศชายไม่มีวันโตหนูอย่าหวังว่าหนูจะอยากเลี้ยงลูกชายของคนอื่นเพื่อให้เติบโตมาเป็นสามีของเราผู้ชายส่วนมากจะมีความเด็กกว่าเราอะอย่างน้อย5ปีเสมอเลย ไม่ว่าเราจะช่วงอายุเท่าไหร่ถ้าเราคบคนที่รุ่นเดียวกันอะมันจะเด็กกว่าเรา แล้วมันจะมีความแบบ ความคิดไปข้างหน้าไม่เท่าเราความที่แบบ การวางแผนหรือการอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนกับเขาจะเช้าชามเย็นชามอะเขาจะแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้แค่ว่าวันนี้เขาจะอยากเล่นเกมอะไรหรือว่าเขาจะอยากไปเที่ยวไหน แล้วเขาก็จะแบบจะคิดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่มันก็เป็นความเด็กของเขา มันก็อาจจะแก้ได้ว่าโอเคงั้นเราไปคบคนที่เป็นผู้ใหญ่แต่ว่าผู้ใหญ่อ่ะ มันก็มีข้อเสีย ผู้ใหญ่มันไม่สนุกแต่ผู้ชายที่เด็กมันก็จะติ๊งตองมันอาจจะเป็นคล้ายๆว่า เราก็ต้อง balance เนาะ ว่าเรา เรามองหาอะไรมากกว่า แล้วก็คนที่คลิกเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นในวันแรกที่แบบเราอายุแบบ20กว่ากำลังเบ่งบานชีวิตกำลังแบบเป็นสาวแบบว่าที่แบบมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะ หนูอย่าเลือกใครเพียงแค่แบบเอาหัวใจนำทางอย่างเดียวอะโอเคหัวใจมันก็ส่วนหนึ่งคือไม่ได้บอกนะว่าต้องเลือกคนที่ฐานะหรืออะไร แต่ว่าสำคัญที่สุดเลือกคนที่ความคิดนิดนึง คนเราอาจจะมีมุมที่แบบ ติ๊งตองได้บ้าง ทะเลาะกันบ้าง แต่อย่างน้อยอะภาพรวมอะเขาจะต้องเห็นอะไรแบบที่เราเห็น นั่นคือ point ของความรักในช่วง 20 ต้น 20 ต้น 20 กลางเนาะ พอมาอายุสัก 30 กว่าหมอคิดว่าความรักช่วงนี้มันก็อาจจะแบ่งเป็นเฟสของผู้หญิงถ้าทำงานออฟฟิศก็เริ่มแบบมีตำแหน่งฐานะที่ดีประมาณนึงแล้ว เนาะหรือว่าผู้หญิงบางคนก็เริ่มเป็น เขาเรียกว่าเจ้าของกิจการแล้วอะไรอย่างเงี้ย ความรักที่มีควรจะเป็นความรักที่ support เป็นบ้านอีกหลังนึงคนคนนี้ต้องเป็นบ้านให้เราได้แล้ว บ้านเนี่ยไม่ใช่สถานที่แต่คือผู้คน แปลว่า เมื่อเราเหนื่อยจากงานล้าท้ออะไรก็แล้วแต่โดนเจ้านายด่าหรือว่าเรื่องในชีวิตไม่เป็นดังใจเนี่ยกลับมาเนี่ย ต่อให้เราจะตีกันทุกวันนะแต่ว่าวันที่แย่ คนเนี้ยต้องเป็นคนที่แบบเราหันไปแล้วเห็นเขาอยู่เสมออันนี้คือความรักที่ดีของหมอ
อืมแล้วตอนนี้คุณหมอเจอความรักที่ดีหรือยังคะ
ฉันก็ต้องพูดฉันเจอแล้วสิฉันแต่งงานมีลูกมาขนาดนี้ต่อให้ฉันจะเจอหรือไม่เจอฉันก็ต้องตอบว่าฉันเจอ ผู้หญิงคนนึงตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินนู่นนี่เพื่ออยากซื้อบ้านกับมีผู้ชายที่วันๆเอาแต่เล่นเกมแล้วก็ไม่ได้นึกถึงการใช้เงินเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยมันก็เป็นคนละทางแล้วมีคนเลิ่กลั่กซึ่งไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> ใช่ไหมพี่หนวด
ตอนพูดถึงเด็กผู้ชายเด็กทีมงานไหลสั่นละนะ เด็กผู้ชายไม่มีวันโต
<laughs> แต่จริงเด็กผู้ชายอ่ะส่วนมากจะมีความเด็กกว่าเราอ่ะ อย่างน้อย5 ปีเสมอเลย ไม่ว่าเราจะช่วงอายุเท่าไหร่ถ้าเราคบคนที่รุ่นเดียวกันอ่ะมันจะเด็กกว่าเรา
Dr. V Podcast.